อ่าวันนี้ครูนัดเอากระดาษร้อยปอนด์มาใช่ไหมครับ
ใช่
เข้ากระดาษ เอ สี่ ใช่ไหม อ่าทีนี้ วันนี้มีใครจะส่งงานสองมิติไหม
เหมือนจะมี
อ่าสองมิติเพื่อนส่งมาแล้ว อ่าใครเอามาส่งมาส่งเลย
บุโก้
ส่งแค่นี้เนาะเดี๋ยวค่อยส่งนอกรอบอีก
ใช่
อ่าทีนี้วันนี้นะครับ ครูจะสอนทำตอนแรกครูจะให้ทำภาพเสมือนจริงสามมิติแต่ทีนี้ครูกลัวพวกหนู จะทำไม่ได้ ครูกลัวพวกหนูจะทำไม่ได้เพราะว่าภาพสามมิติเนี่ยมันจะเป็นภาพอ่าคล้ายๆภาพรูปปั้นเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าภาพเสมือนจริงภาพสามมิติคล้ายๆภาพรูปปั้นทีนี้ครูเลยเปลี่ยนใหม่จะสอนพวกหนูทำอักษรตัวอักษรสามมิติก็คือแบบนี้
ใช่
อ่ะบางคนอาจจะมองว่าเป็นสามมิติยังไงบางคนอาจจะมองไม่ชัดทีนี้ครูก็เลยถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปให้พวกหนูดูว่า อ่าเห็นไหมถ้าเราดูมุมต่างๆมันจะเกิดเป็นมิติใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเห็นไหมเนี่ย มันจะเกิดความสูงความลึกความ ต่างๆเลยครูมองอ่าครูถ่ายเอียงหลายองศามากเลยกว่าจะได้แต่ละอัน
ใช่
อ่าก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ ครูจะบอกว่า งานที่ครูจะให้ทำเนี่ย ครูจะให้พวกหนูเนี่ย ครูจะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย ทำชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ชื่อจริง อ่ะทีนี้ถ้าชื่อจริงใครไม่พออนุญาตให้เป็นชื่อเล่น แต่ อันนี้มันเป็นชื่อจริงครูครูชื่อคณิตอ่ะมันก็อาจจะสั้นหน่อยเนาะทีนี้ การที่หนูจะทำตัวอักษรตัวภาษาอังกฤษเนี่ย ให้หนูอ่ะฟังก่อน ให้หนูตีเส้นด้านบน และตีเส้นด้านล่าง เพื่อตัวอักษรจะได้เท่ากันเนาะทีนี้หนูตีเส้นเสร็จแล้วให้หนูเขียนเป็นตัวอักษรขึ้นมาก่อน พอเขียนเป็นตัวอักษรขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าฟังพอเขียนเป็นตัวอักษรขึ้นมาแล้วหนูอยากให้ตัวอักษรเอียงไปฝั่งไหน หนูก็ตีเส้นข้างล่างไว้รอ ตีเส้นข้างล่างไว้รออย่างของครูครูให้ตัวอักษรเอียงไปฝั่งนี้อ่ะ ทุกมุมก็จะถูกเฉียงลงไป ฝั่งนี้หรือใครไม่อยากมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็ได้ก็เฉียงมาฝั่งนี้นะครับ อ่ะหรือใครไม่ชอบเฉียงหนูก็ทำเป็นแนวตรงลงมา ใช่ไหมตัวอักษรมันจะขึ้นมาอย่างนี้อ่ะทีนี้ พอหนู ทำเสร็จแล้ว อ่ะพอหนูทำเสร็จแล้วนะครับ ให้หนูแรงเงา แรงเงาเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวอักษรอักษร ให้นักเรียนใช้ยางลบนะครับ ลบให้สะอาดให้มันเป็นสีขาว
อืม
ทำไมถึงให้เป็นสีขาว เพื่อให้มันมีมิติมากขึ้น เหมือนแสงมันกระทบตัวอักษรใช่ไหมครับ
ใช่
และด้านล่างก็จะกลายเป็นเงา
ใช่
เนาะสำหรับงานสามมิติในวันนี้ครูให้นักเรียนทำเป็นอักษรภาษาอังกฤษชื่อตัวเอง ถ้าชื่อจริงใครยาวอนุญาตให้เป็นชื่อเล่นได้ เนาะ ถ้าใครสงสัยตรงไหน มาหาครูได้ตลอดเวลา เนาะหรือทักถามในไลน์ส่วนตัวก็ได้ โอเค ส่งอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม โอเค งั้นเริ่มทำได้เลยครับ